สวัสดีจ้า วันนี้แม่ไป่มาวัด จะมีงานฉลองโบสถ์ มาดูพระท่านจัดสวนค่ะ พระท่านจัดสวน จัดสวนได้สวยอันนี้ จำชื่อไม่ได้ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร สับปะรดสีก็มีนะคะ แสงเงินแสงทอง แสงเงินแสงทอง ฮกหลง ฮกหลงก็กำลังแตกหน่อ เพราะว่าปลูกใหม่แล้วก็เอามาถวายวัด ปลูกใหม่บำรุงใหม่ ขนาดอยู่ในร่มนะคะ ยังแดงเป็นสีแดงสีชมพูเสยเลย ได้กินยาบำรุง หลายอย่างนะคะ ต้นไม้สวยๆก็มาตกแต่งจัดสวนที่วัด วัดอุดรโพธิ์ทองค่ะ วัดอุดรโพธิ์ทอง ตัดแต่ง อันนี้มันเป็นต้นเทพ ต้นเทพหรือสาวน้อยปะแป้งอันนี้ ถ้าไม่ใช่เทพนิมิตก็สงสัยเป็นสาวน้อยปะแป้ง ไม่ใช่ดอกเนาะ ไม่ใช่สาวน้อยปะแป้งหรอก คงจะเป็นเทพนิมิตนั่นแหละ ต้นเทพนิมิตถ้าเขาโดนแดดแล้วเขาจะเป็นสีขาว นี่ค่ะ พระท่านซื้อมาประดับ ตกแต่งจัดสวนที่วัด ผักแดงปรุงแต่ง รถไถปรับสถานที่ จะมีกองดินกองอะไรมาปรับสถานที่ให้มันสวย สถานที่ก็กว้างอยู่นะ งานฉลองโบสถ์ งานฉลองโบสถ์ค่ะ เตรียมค่ะ เริ่มงานวันที่8ที่9ที่10ฉลองโบสถ์3วัน โบสถ์อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เห็นแต่หลังคา <laughs> แม่ไปไม่ได้ เดินไป ก็กว้างอยู่นะ วัดกว้างอยู่ ญาติโยมมาก็คงจะ เยอะสมควรแหละเนาะ ต้นฮกหลงแม่ไป่ก็เขาบู ซื้อมาถวาย เขากำลังเป็นพุ่มใหญ่โตนะคะ อันนี้ หูช้างด่าง หูช้างด่าง ต้นนี้คือออมเงินออมทอง ออมทอง ออมทองหรือว่า ออมชมพูนี่แหละ ว่าออมชมพู นี่ท่านก็เอามาตกแต่ง นี่ก็สวยเนาะ สวยนะคะ ผู้ใดอยากสวยอยากงามก็เอาดอกไม้สวยๆมา ตกแต่งที่วัดนะคะ ตกแต่งวัดแล้วก็ บูชาที่วัดไปเลย บูชาที่วัดไปเลย มีงาช้าง งาช้าง สวน จัดสวนได้สวยมากเลย วันที่8ที่9ที่10มาฉลองโบสถ์เด้อ เพื่อนๆ บ้านใกล้เรือนเคียง อำเภอ วัดอุดรโพธิ์ทองบ้านขอนขว้างหมู่ที่4ตำบลนาหนาดอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ บอกบุญมา ถ้าใคร อยากมาทำบุญฉลองโบสถ์ก็มาได้นะคะ ดูต้นโพโบราณก็ยังอยู่นะ แม่ยมอายุเท่าไหร่เกิดมาเห็นต้นโพนี่น่ะ
83 ปี
ฮะ
83 83
ไม่ใช่ เห็นที่แรก
โอ้โหลืมเลย
เห็นที่แรกแล้วต้นเท่านี้ต้นโพน่ะไม่ใหญ่ไม่โตถึงป่านนี้
เออ มันก็บ่ใหญ่ส่ำนี้แหละเห็นทีแรก
ตั้งแต่อายุ 12-13 ปี ต้นนั้นน่ะ ต้นที่มันแก่ แก่กว่าเขาน่ะ
ต้นนั้นแก่กว่า
เออ แก่กว่าเขา เราต้นที่สาม อันนี้เป็นต้นที่หลังอยู่ เป็นน้องอยู่เนี่ย แต่ต้นที่สองน่ะ ต้นอยู่กลางนะก็แก่อยู่ ต้นที่สามน่ะ
แก่แล้ว
100 กว่าปี 200 ปีละมั้ง เราเกิดมาน่ะเห็นเท่านั้นเลยน่ะ ตั้งแต่มาโรงเรียนน่ะ เดี๋ยวนี้ยายไปก็อายุ 69 70 แล้ว ต้นโพธิ์ที่วัดนะคะ อายุยืนมาก ตกรุ่นลูกหลานเหลนหลอนก็ไม่ตาย อยู่นั่นแหละ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ทุกคน ใครอยากมาทำบุญก็มานะคะ วันที่ 7 8 ที่ 9 ที่ 10 ธันวาคม มีงานที่วัดอุดรโพธิ์ทองนี่แหละค่ะ มีงาน 3 วัน 3 คืน มาฉลองโบสถ์นะคะ ฝังลูกนิมิตนะคะ ฝังลูกนิมิตฉลองโบสถ์ โบสถ์อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เห็นแต่หลังคา ไม่ได้เดินไป สวัสดีค่ะ ทุกคนขอให้โชคดีนะคะ ที่ชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ